เพื่อนๆ มันจะไม่ใสเหมือนที่บ้านเราทำนะ พอป้าไปต้มมันใสนะ ตอนแรกป้าก็กังวลใจนะว่ามันจะออกมาไม่สวย แก้กัดเพื่อนๆ ถ้าอยู่เมืองไทยซื้อกินอย่างเดียว อยู่ที่นี่ไม่เป็นก็ต้องทำเอง ป้าจะลองทำสองร้อยกรัมก่อนเพื่อนๆ เขาบอกว่ามันสับปะหลังอย่างดีเพื่อนๆ แล้วทำไมป้า ก็ใส่น้ำร้อนจัดนะ ตัวมันทำไมไม่ใสอ่ะ เดี๋ยวป้าจะรอไปต้มดูนะ โอ้ใช้ได้อยู่เพื่อนๆ มันจะมาใสตอนที่เราต้มแล้วป้าก็กังวลใจ โอ้ทำได้ทำได้ โอ้อยู่โอ้อยู่ เดี๋ยวต้องไปหั่นให้หมด เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ ป้าตัดชิ้นหนาหน่อย อันนี้ตัดชิ้นเล็ก ชิ้นเล็ก ชิ้นเล็ก